วัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้นะเรามาอยู่ที่เดิม วันนี้ตลาดวันอะไรอะ วันพฤหัสนะคะ วันนี้วันพฤหัสสิงหา วันที่ 7 สิงหา 2568 นะคะ ยังอยู่ที่ฝรั่งนะคะทุกคน วันนี้เป็นตลาดเล็กเหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้ 7 โมงเช้านะคะ 7 โมง 25 นาที เราจะมาสวดมนต์ยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกพร้อมคำแปลนะคะ ให้เพื่อนๆ ฟัง แล้วก็ก่อนวันเริ่มทำงานไปด้วยกันเพื่อจิตใจจะได้สงบสุขนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็กดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยฟังยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกพร้อมคำแปลนะคะ เรามาฟังไปด้วยกัน แล้วก็สวดมนต์ไปพร้อมๆ กันนะคะทุกคน เรามาเริ่มเลยนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ, arahaṃ vata so bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส Itipi so bhagavā sammāsambuddho vata so bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ Itipi so bhagavā sugato vata so bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้เสด็จไปแล้วด้วยดี Itipi so bhagavā lokavidū vata so bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระองค์ผู้เป็นพระอรหันต์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง Arahantaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ผู้เป็นพระอรหันต์ด้วยเศียรเกล้า Sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพร้อมพระองค์ผู้ทรงตรัสรู้เองโดยชอบ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ผู้เป็นพระอรหันต์ด้วยเศียรเกล้า Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติด้วยเศียรเกล้า Sugataṃ sirasā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระองค์ผู้เสด็จไปแล้วว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง Sugataṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระองค์ผู้เสด็จไปดีแล้วด้วยเศียรเกล้า Lokavidaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระองค์ผู้รู้แจ้งโลกว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง Lokavidaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ผู้รู้แจ้งโลกด้วยเศียรเกล้า Itipi so bhagavā anuttaro vata so bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นอนุตตโร คือยอดเยี่ยม Itipi so bhagavā purisadammasārathi vata so bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นนายสารถีผู้ฝึกบุรุษ Itipi so bhagavā satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Itipi so bhagavā buddho vata so bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ตื่นจากกิเลส Anuttaraṃ sirasā namāmi. Anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระองค์ผู้ยอดเยี่ยมว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง Anuttaraṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ผู้ยอดเยี่ยมด้วยเสียงเกล้า Purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระองค์ผู้เป็นนายสารถีผู้ฝึกบุรุษ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง Purisadammasārathi sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ผู้เป็นนายสารถีผู้ฝึกบุรุษด้วยเสียงเกล้า Satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระองค์ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ว่าเป็นที่กำจัดภัยได้จริง Satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ด้วยเสียงเกล้า Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึงพระองค์ผู้ตื่นจากกิเลส ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง Buddhaṃ sirasā namāmi. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระองค์ผู้ตื่นจากกิเลสด้วยเสียงเกล้า Itipi so bhagavā rūpakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น รูปขันธ์เป็นอนิจจลักษณะ แต่พระบารมีถึงพร้อมแล้ว Itipi so bhagavā vedanākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เวทนาขันธ์เป็นอนิจจลักษณะ แต่พระบารมีถึงพร้อมแล้ว Itipi so bhagavā saññākkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น สัญญาขันธ์เป็นอนิจจลักษณะ แต่พระบารมีถึงพร้อมแล้ว Itipi so bhagavā saṅkhārakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น สังขารขันธ์เป็นอนิจจลักษณะ แต่พระบารมีถึงพร้อมแล้ว Itipi so bhagavā viññāṇakkhandho aniccalakkhaṇapāramī ca sampanno. Itipi so bhagavā พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น วิญญาณขันธ์เป็นอนิจจลักษณะ แต่พระบารมีพร้อมแล้ว อิติปิโสภควาปตวีจักกะวาระจาตุมหาราชิกาตาวะติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือดิน อิติปิโสภควาเตโชจักกะวาระจาตุมหาราชิกาตาวะติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือไฟ อิติปิโสภควาวาโยจักกะวาระจาตุมหาราชิกาตาวะติงสาธาตุ สัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธรรมที่เป็นธาตุคือลม อิติปิโสภควาอาโปจักกะวาระจาตุมหาราชิกาตาวะติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือน้ำ อิติปิโสภควาอากาสจักกะวาระจาตุมหาราชิกาตาวะติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคืออากาศ อิติปิโสภควายามาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือสวรรค์ชั้นยามา อิติปิโสภควาตุสิตาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือสวรรค์ชั้นดุสิต อิติปิโสภควานิมานรติธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือสวรรค์ชั้นนิมานรดี อิติปิโสภควากามาวจระธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุอันเป็นในกามาวจระภูมิ อิติปิโสภควา รูปาวจระธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุอันเป็นไปในรูปาวจระภูมิ อิติปิโสภควาปฐมฌานะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือปฐมฌาน อิติปิโสภควาทุติยฌานะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือทุติยฌาน อิติปิโสภควาตติยฌานะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือตติยฌาน อิติปิโสภควาตติยฌานะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือจตุตถฌาน อิติปิโสภควาปัญจมฌานะธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือปัญจมฌาน อิติปิโสภควาอากาสานัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ อรูปาวจระธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคืออากาสานัญจายตนะ Itipi so bhagavā viññāṇañcāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือวิญญาณัญจายตนะ Itipi so bhagavā ākiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyatana arūpāvacaradhātu sammādiyānasampanno. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคืออากิญจัญญายตนะ Itipi so bhagavā sotāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือพระโสดาปัตติมรรค Itipi so bhagavā sakidāgāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือสกิทาคามิมรรค Itipi so bhagavā anāgāpattimaggadhātu sammādiyānasampanno. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือพระอนาคามิมรรค Itipi so bhagavā arahattapattimaggadhātu sammādiyānasampanno. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือพระอรหัตตมรรค Itipi so bhagavā sotā arahattapattiphaladdhātu sammādiyānasampanno. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมที่เป็นธาตุคือพระอรหัตตมรรค Itipi so bhagavā sakidāgā arahattapattiphaladdhātu sammādiyānasampanno. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมอันเป็นธาตุคือพระสกิทาคามิผล Itipi so bhagavā anāgā arahattapattiphaladdhātu sammādiyānasampanno. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถึงพร้อมด้วยธรรมอันเป็นธาตุคือพระอนาคามิผล Kusalā dhammā. Itipi so bhagavā พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Āyāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต Jambūdīpañca issaro พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้อิสระแห่งชมพูทวีป Kusalā dhammā. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า Pañca buddhā namāmihaṃ. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ Āpāmacupa หัวใจพระวินัยปิฎก Dhīmasaṃ aṅgu หัวใจพระสุตตันตปิฎก Saṃvidhāpukayapa หัวใจพระอภิธรรมปิฎก Upasajja suhe pāsāya so so sa sa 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 หัวใจมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นิเตชะสุเนมะภูจนาวิเว หัวใจพระเจ้า10ชาติแสดงการบำเพ็ญบารมี10 อสังวิสุโลปุสะภุพะ หัวใจพระพุทธคุณเก้า อิสวาสุสุสวาอิ หัวใจพระไตรรัตนคุณ กุศลธรรมาจิตติวิอัตถิ วินัยวิจิตรพิสดาร อิติปิโสภควาอรหัง อะอายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลส ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต สาโพธิปัญจอิสโรธัมมา กุศลธรรมานันทวิวังโก อิติสัมมาสัมพุทโธ สุขลาโนยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้า พระองค์ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบแล้วแล ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต จาตุมหาราชิกาอิสโรกุศลธรรมา เทวโลกชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นอิสระ อิติวิชาจารณสัมปันโน อุอุยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพระองค์ผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ตาวติงสาอิสโร สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นอิสระ กุศลธรรมานันทปัจจะสุคโตโลกวิทู พระพุทธเจ้าผู้เสด็จไปแล้ว ผู้รู้แจ้งโลก มหาเอโอยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ยามาอิสโร สวรรค์ชั้นยามาเป็นอิสระ กุศลธรรมา พรหมาสัตถะ เสียงพรหม ปัจจสัตตะ พระโพธิสัตว์ห้า สัตตาปารมี บารมีของพระโพธิสัตว์ อนุตตโร ยอดเยี่ยม ยมะกักขะยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ตุสิตาอิสโร สวรรค์ชั้นดุสิตเป็นอิสระ กุศลธรรมา ปุยปะกะปุริสธรรมสารถิ ยาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ พระองค์ผู้เป็นนายสารถีผู้ฝึกบุรุษ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต นิมานรติอิสโร สวรรค์ชั้นนิมานรดีเป็นอิสระ กุศลธรรมา เหตุโปวะสัทธาเทวมนุสสานัง ตถายาวะชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิ พระองค์ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต ปรนิมิตตอิสโร กุศลธรรมา สวรรค์ชั้นปรนิมิตตวสวัสสวรรค์ชั้นปรนิมิตตวสวัสดีเป็นอิสระ สังขารขันโท ทุกขัง aniccaṃ anattā สังขารขันธ์ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มิใช่ตัวตนของเราจริง Rūpakkhandho buddhapapha yāvajīvaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Rūpakkhandho รูปขันธ์ของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต Brahmā issaro kusalā dhammā natthi paccayā vina pañca bhagavatā yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พรหมโลกเป็นอิสระ ข้าพเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเป็นที่พึ่งตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน Namo tassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า Buddhilā lokalā karakanā etena saccena suvatthi hotu. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าเถิด Hulū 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 svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า Vitti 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 mitti mitti citti citti atti atti mayassu suvatthi hotu. ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าเถิด Hulū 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 svāhāya. Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ cakkavattисāvaṃ mahācakkavattисāvaṃ devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ isisāvaṃ mahāisisāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahāsappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahattasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ etena saccena suvatthi hotu. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าเถิด Sāvaṃ guṇaṃ vajabalaṃ tejaṃ viriyaṃ siddhikammaṃ nibbānaṃ mokkhaṃ guhyakaṃ nāthaṃ sīlaṃ paññānikkhaṃ puññaṃ bhāgyaṃ tapaṃ sukhaṃ sirirūpaṃ catuvīsatisenaṃ etena saccena suvatthi hotu. Hulū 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 svāhāya. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าเถิด Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo itipi so bhagavā. ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเรา ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Namo buddhassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo.
Namo itipi so bhagavā. ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มิใช่ตัวตนของเราจริง ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Namo dhammassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo svākkhāto bhagavatā dhammo. ขอนอบน้อมแด่พระธรรมเจ้า รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Namo saṅghassa dukkhaṃ aniccaṃ anattā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Namo supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho vāhaparittaṃ. ขอนอบน้อมแด่พระสังฆเจ้า รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้ว Vāhaparittaṃ. Namo buddhāya. ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า Ma a u dukkhaṃ aniccaṃ anattā. พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเราจริง Yāva tassa hāyo namo u a ma พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ Dukkhaṃ aniccaṃ anattā. ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนของเราจริง U a ma a vandā. ขอกราบไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ Namo buddhāya. ขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้า Na akati nisaraṇa ārapakhuddhaṃ ma a u dukkhaṃ aniccaṃ anattā. ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ศัตรูที่แท้จริงของคนคือโลภ โกรธ หลง ต้องแก้ด้วยศีล สมาธิ และปัญญา สาธุ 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 ข้าพเจ้าสวดมนต์ในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลให้แก่ตัวของข้าพเอง บิดามารดาของข้าพเจ้า บุตรของข้าพเจ้าทั้งสาม บุตรหลานของข้าพเจ้าพร้อมด้วยสามีและครอบครัวของข้าพเจ้าทุกๆ ท่าน ขอให้ได้รับผลบุญส่วนกุศลนี้ ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร และท่านทั้งหลายที่ได้มาเข้าชม และก็ได้ยินได้ฟังการสวดยอดพระกัณฑ์ไตรปิฎกพร้อมคำแปลในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลแบบครอบจักรวาลให้แก่ท่านทั้งหลาย ณ บัดนี้ Idaṃ puññaphalaṃ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนำบารมีแห่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ ปัจเจกพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทุกๆ ท่าน ได้โปรดดลบันดาลบุญของข้าพเจ้าที่ได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติจวบจนถึง ณ ขณะนี้ ประมวลรวมกับบุญที่ได้อนุโมทนากับทุกๆ ท่านบนพระนิพพาน แผ่ไปโดยไม่มีปริมาณไปกับแสงทิพย์อริยทรัพย์ และแสงฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ แผ่ไปถึงเทวดาที่รักษาตัวข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาสถานที่อยู่อาศัย สถานที่ประกอบการงานแห่งนี้ การศึกษาและทุกๆ สถานที่ที่ข้าพเจ้าเกี่ยวข้อง ข้าพเจ้าทั้งหลาย เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ ที่ท่านมีท่านปู่พญายมราช ท่านปู่ท้าวมหาราชทั้งสี่ ท้าวจตุมหาราชพรหม พรหมทุกชั้น ขอท่านปู่ยมราช ท้าวปู่ท้าวมหาราชทั้งสี่ และเทพเจ้าทั้งหลายได้โปรดอนุโมทนาส่วนกุศลนี้ และขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรจงอนุโมทนาในส่วนกุศลนี้ และขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ทุกท่าน บุตรธิดาพร้อมด้วยสามีของข้าพเจ้า ตลอดถึงท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี ที่เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี เหล่าเชื้อโรค ผีเชื้อโรคในร่างกายของข้าพเจ้า พวกเชื้อโรคที่ออกจากร่างกายของข้าพเจ้า ดวงวิญญาณทั้งหลายให้อธิษฐานเอาบุญของข้าพเจ้าได้ด้วย ขอท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาส่วนกุศลนี้พึงได้รับประโยชน์และความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ การบัดนี้เดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด หากขณะใดก็ตามที่ข้าพเจ้ายังทรงกายขันธ์ห้าอยู่นี้ ขออย่าได้เจอคำว่าไม่ได้ ขออย่าได้เจอคำว่าไม่มี ขออย่าได้เจอคำว่าไม่สำเร็จ ขออย่าได้เจอคำว่าไม่สมหวัง เมื่อจะทำการสิ่งใดจงพบแต่คำว่าได้ จงพบแต่คำว่ามี จงพบแต่คำว่าสำเร็จ จงพบแต่คำว่าสมหวังดังที่ใจของข้าพเจ้าและครอบครัวปรารถนาทุกประการ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ Mayhaṃ putto puññavākatā bhinihāro bhavissati devatahipātiṃ pūretvā pūvāpahitā bhavissati ti. สาธุ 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 อนุโมทามิ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดี สุขภาพดี เงินทองหลั่งไหลเข้ามา เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชค มีชัย สาธุ สาธุ สาธุ